ครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการสนทนาปัญหาธรรมะกับท่านพลตำรวจตรีอัมพรไพลีนะครับ และกระผมพันตำรวจเอกสุรพงษ์กิติธิรางกูลนะครับสำหรับหัวข้อในการสนทนาธรรมในวันนี้นะครับ ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีความขัดแย้งกันหลายด้านในทางสังคมและการเมืองทุกๆด้านนะครับ ผมก็ได้เรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีอัมพรไพลีมาให้ข้อคิดเกี่ยวกับธรรมะ ข้อใดที่ใช้ในการสลายความขัดแย้ง ให้สังคมเกิดความสงบสุขนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีอัมพรไพลี บรรยายธรรมครับผม
คือธรรมะที่จะแก้ไขความขัดแย้งเนี่ยมันมีหลายชุด ทีนี้ชุดหนึ่งเขาเรียกนาถกรณธรรม10แต่ไม่ต้องเอาถึง10อย่างหรอก ชุดเนี้ยนะมันเป็นชุดที่แก้ปัญหาได้เยอะ แต่ว่าเอาง่ายๆเป็นธรรมะข้อย่อยๆลงมาก่อนให้เห็นว่าเป็นชุดยังไงหนึ่งเนี่ยจะต้องรู้จักต้องมีความรู้นี่เป็นเรื่องใหญ่เลย ถ้าไม่มีความรู้ด้านปัญหาไม่มีความรู้นะ มันก็แก้ปัญหาไม่ออกใช่ไหมทีนี้ไอ้คนที่ทะเลาะกันเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่สำคัญคือคนอยากมีความเป็นธรรม มีความยุติธรรม ทีนี้ไอ้ความยุติธรรมเนี่ยมันเป็นนามธรรมมองไม่เห็นหรอก ก็เลยมาออกกฎหมายให้เป็นรูปธรรม ที่กฎหมายมันมีสองอย่าง ธรรมะนี่มีสองอย่าง ความจริงเนี่ยในธรรมชาติ เรียกว่ากฎธรรมชาติ ความจริงที่มนุษย์ตั้งขึ้น ก่อตั้งขึ้นหรือจัดตั้งขึ้นวางข้อกำหนดเป็นกฎมนุษย์ หรือเรียกว่ากฎหมายนั่นแหละนะฮะมันมีสองส่วน นี่ไอ้สองส่วนเนี่ยมันต้องเกี่ยวพันกันทั้งสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน โดยธรรมะของเพื่อจะให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและตัวเราเองเนี่ยก็ต้องออกธรรมะกฎธรรมชาติคือกฎหมายให้มันสอดคล้องถูกต้องตามความจริง เพื่อให้เกิดผลประโยชน์กับสังคม ถ้าไม่สอดคล้องออกมาก็ถ้าภาษาง่ายๆก็พูดว่าไม่ได้เรื่องไรบอย มันใช้ไม่ได้ ถ้าออกอย่างนั้นนะฮะเนี่ยเอาคุยอย่างสบายๆกันแล้วกัน ทีนี้ธรรมะที่จะแก้ปัญหาอันแรกเนี่ยผมอยากจะว่าเป็นคนใฝ่รู้เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาธรรมะในนาถกรณธรรม10เนี่ยเขาเรียกข้อหนึ่งเขาเรียกธรรมกามตา กามตาคืออยากธรรมะคือความจริงความถูกต้องความดีงามเราอยากรู้อะพออยากรู้ปั๊บมันก็คือไอ้ฉันทะ ฉันทะมูลกาสัพเพธรรมา ฉันทะแปลว่าใฝ่รู้ใฝ่ดีใฝ่สร้างสรรค์นะ ฉันทะเนี่ยมันตรงข้ามกับตัณหานะไอ้ตัณหานี่คือความอยากได้อยากเอาเพื่อตัว แต่ไอ้ฉันทะนี่มันทำเพื่อส่วนรวม เห็นไหมไม่ได้เพื่อตัว อยากให้ทุกอย่างดีเช่นวันนี้ไอ้พื้นที่สกปรกก็อยากทำให้สะอาด นะอะไรที่ดีทั้งหมด นี่อยากทำนะทออำทำ นะหรือธรรมะก็ได้อยากทำธรรมะคือความจริงความถูกต้องความดีงามนั่นเอง เห็นไหมฮะทีนี้อีกข้อหนึ่งถ้าจะเป็นนักประชาธิปไตยนี่พุทธเจ้านี่นักประชาธิปไตยนะ จะต้องมีธรรมะเขาเรียกโสวจสตา โสวจสตาคือ แปลว่าพูดกันง่าย เห็นไหมแต่คนไทยมาแปลว่านอนสอนง่ายเลยกลายเป็นว่าต้องเชื่อฟังไม่มีเหตุผลก็ต้องเชื่อ ไม่ใช่ แปลว่าพูดกันง่ายคือหมายว่าพูดด้วยเหตุผล แล้วฟังแล้วไม่ได้พูดกันยากคอย อย่าหน้าตาก็ไม่รับแขกคอยเข้าไปก็พูดยากเข้าก็หายากนี้ไม่ได้ต้องพูดกันง่าย ต้องพูดกันได้ทุกเรื่องประชาธิปไตยนี่คือจะต้องมีเสรีภาพในการพูด แต่ถ้าพูดทุกเรื่องนี่ต้องพูดบนฐานความรู้ ถ้าให้ความเห็นโดยไม่มีความรู้ความรู้นั่นไอ้ความเห็นก็เลื่อนลอยสิความเห็นก็ไร้พลอยไม่มีเหตุมีผล ว่าอย่างไรก็ว่ากันไปถูไถกันไปอย่างนี้ไม่ได้ประโยชน์อะไร ใช่ไหมฮะ ต้องมีสองตัวนะหนึ่ง ธรรมกามตาเป็นนักรู้นักแสวงหาความรู้ชอบฟัง หาความรู้ทีนี้ถ้าเราขัดแย้งเป็นใช่ไหมมันก็ได้แง่มุมมากระทบใหม่มาเติมเต็มความที่เราไม่รู้ เราต้องยอมรับทั่วความจริงทั่วไปว่าเราไม่รู้อันนี้ผมอ่าน หนังสือมานานแล้วของท่าน เจ้าคุณ พระธรรมปิฎกเอ้ยไม่ใช่พระเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หรือท่านมหาประยุทธ์โตหรือท่านสมัยนั้นท่านเป็นพระพรหมคุณาภรณ์ที่เขียนหนังสือเรื่องนี้ เขียนว่าสลายความขัดแย้งเลยนะแล้วก็เนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ย ท่านพูดยาวใช่ไหมอธิบายละเอียดมากแจ่มแจ้งชัดเจนแต่ผมย่อยฟังก็คือว่าเอาสองตัวนี้มา แล้วกิงกรณยสุขตา นี่แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าชอบช่วยเหลือคนอื่นการจะพัฒนาตนขึ้นมาเนี่ยเมื่อมันพัฒนาตนแล้วไปช่วยคนเหลือคนอื่นก็พัฒนาตนยิ่งขึ้นใช่ไหมเนี่ย เช่นเราอยู่ในสมาคมสมัยผมเป็นนายกเนี่ยมีคนมาถามว่ามีอะไรผมทำไหมเนี่ยกิงกรณยะสุขตาสุทุสุทัตตะทัคตาทำไมพูด รัวลิ้นรัวไป กิงกรณยะ สุทัคตา นะฮะสุทัคตานี่ เนี่ยแปลว่าช่วยไอ้นี่สามข้อแล้วนี่มันมี10ข้อแต่เอาแค่ง่ายๆแล้วสติปัญญานี่เป็นข้อสำคัญที่สุดเลยถ้าไม่มีสติปัญญานี่ มันไม่มีความรู้ไม่มีสติไม่มี มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ แล้วอีกตัวหนึ่งที่วางข้อแรกเลยเป็นหลักเกณฑ์เลยนะ เจตนาต้องดี ถ้าคุณไม่เจตนาไม่ดีต่อกันนี่นะ จิตใจคุณเนี่ยไม่มองในแง่ดีนะ มามองเขาว่าคิดไม่ดีอะไรต่ออะไร คุณก็ขัดแย้งแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าเจตนาเราต้องมีดีต่อผู้ฟังที่เราขัดแย้งด้วย และผู้ฟังก็ต้องคนที่ขัดแย้งก็ต้องเจตนาที่ดีกับเราทำยังไงให้มันเกิดเจตนาที่ดีกับเรานี่ไม่เป็นหลักของมัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนี่คือหลักเกณฑ์ปัญญา ถ้าเขาไม่ดีกับเรา เราต้องรู้ทันดิใช่ไหมในปัญญาไม่รู้ทันก็เป็นเหยื่อเขาเลยก็กลายเป็นเหยื่อเขาก็แสดงว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยพอเขาพูดอะไรมาแล้วก็เจตนาดีต่อเขาตลอด เพราะฉะนั้นไอ้พระเจ้าถึงตัดธรรมะไว้สองส่วนไงที่เมื่อกี้พงถามอะธรรมะนี่ต้องเป็นตัวคู่ตัวขั้วตัวตาม ไม่มีตัวเดียว และธรรมะต้องเป็นชุดนะธรรมะจะเป็นตัวเดียวเมตตายังต้องมีปัญญาเลย ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเรื่องเมตตาปัญญาแต่มันจะยาวถ้ามันจะออกนอกเรื่อง ที่เมื่อกี้เล่าเรื่องนิทานชาดกให้ฟังที่พระเจ้าตรัสเองว่าปัญญาทำไมต้องมากับมันเอ้ยเมตตาทำไมต้องมากับปัญญา ที่ในวัฒนธรรมไทยเนี่ยกับวัฒนธรรมต่างประเทศเนี่ยมันมีตัวเปรียบเทียบอยู่อันหนึ่ง ของเราเนี่ยวัฒนธรรมทางเมตตาดีกับที่ทุกประเทศเลย เพราะเรานับถือศาสนาพุทธ แต่ว่าเราไม่รักษาความดีอันนี้ไว้ ขณะนี้เรากำลังเสียนะ เพราะว่าความดีที่เรามีอยู่เนี่ยวัฒนธรรมเมตตาเนี่ย เราจะน้อยลงน้อยลงในเมืองกรุงเทพนี่เช่นกัน เราเคยเรียกกันพี่ป่านะอาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะต่างจังหวัดก็เอาพลอยไปด้วย ไปตามต่างประเทศเขาซึ่งผิดผิดส่วนไอ้ทุนดีเขาเนี่ยอย่างอเมริกาเขาว่าทำทางเมตตาด้อย แต่เขาเด่นทางอะไรรู้ไหมแสวงปัญญา นี่เราทำไมไม่ดึงออกมา เราว่าทำแสวงปัญญาแล้วก็น้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตั้งใจไม่มีฉันทะในการค้นคว้าหาความรู้ แล้วเราจะไปและไม่มีธรรมกามตา ซึ่งมันคู่ฉันทะไอ้ตัวนี้มันอันเดียวกันนั่นแหละธรรมกามตากับฉันทะเนี่ยเพราะว่าก่อนพระเจ้าจะออกบวชเนี่ยท่านเขียนไว้ฉันทะมูลกาสัพเพธรรมา ฉันทะเป็นมูลของธรรมะทั้งปวงเข้าใจไหมหมายความถ้าไม่มีตัวนี้มันไม่มีฐาน เหมือนกับเรามีบ้านเนี่ย ถ้าเสาเข็มเนี่ยฐานเนี่ยมันแย่คอนแคลนนะอยู่ไม่นานหรอกไม่มั่นคงยั่งยืน แต่ถ้ามีเสาเข็มโอ้ยแข็งแรงเหล็กก็ดีอะไรก็ดีนะ หนานะมันก็แข็งแรงนี่ฉันทะก็เหมือนกัน ฉันทะก็เป็นมูลของธรรมะทั้งปวงทีนี้มีสองตัวแล้วนะคือทีนี้จุดหมายที่ยิ่งใหญ่เนี่ย ถ้าเราขัดแย้งอย่างนี้ เราต้องสร้างจุดหมายที่ใหญ่เหนือกว่า เช่น เราเอาธรรมะเป็นใหญ่นะหรือไม่ก็เอาประเทศชาติเป็นใหญ่เอาอย่างญี่ปุ่นเขาใช้ประเทศชาติ อะไรจะเหนือประเทศชาติไม่ได้ เราเถียงกันในเรื่องปัญหาขัดแย้งเนี่ย ถ้าเรามุ่งจุดมุ่งหมายแล้วอันเดียวเจตนาเราเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนนะ มันจะเบาลงไปเลย ถึงแม้จะเป็นแค่คอมโพรไมซ์หมายความปฏิประนอมนะแต่มันก็เป็นขั้นต้นในการไปสู่สามัคคี
ครับ
ไปสู่ harmony เห็นไหม harmony สามัคคีคือถ้าไม่อย่างนั้นมันก็ได้แค่ compromise มันก็ยังค้างคาใจอยู่ คือไอ้ compromise คือหมายประนีประนอมนี่นะ ฝ่ายหนึ่งได้ ฝ่ายหนึ่งก็ต้องยอมเสีย ฝ่ายนี้เสียก็ต้องได้ฝ่ายนู้นมา ต่างคนต่างเสียต่างคนต่างได้ แล้วมันบรรจบกันพอดี นี่เลย compromise แต่มันไม่ได้ตามที่เราเต็มที่นี่ มันก็ยังไม่ถึง harmony มันไม่ถึงสามัคคีนี่ท่านเจ้าคุณอธิบายเลยนะเจ้าคุณอาจารย์ท่านอธิบาย มันยังค้างคาใจมันหึ่มพึ่มกันอยู่อะมันยังไม่จบเข้าใจไหมมันค้างคาใจรอการขยายผลต่อไป
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อันนี้นี่คือทั่วๆไปนะที่ควรจะรู้และสติปัญญาเนี่ย แล้วยังมีไอ้ข้อหลักนาถการนาถการนำ10นี่ยังมีข้อสันโดษด้วยนะ
ครับ
ถ้าพระเจ้าถามว่าพระเจ้าสอนสันโดษอย่างเดียวใช่หรือไม่ ตอบว่าไง
ก็เป็นสันโดษเป็นเรื่องๆไปครับแต่ละด้านแต่ละด้านไม่ใช่อย่างเดียวครับ
เออ
บางเรื่องก็ต้องสันโดษบางเรื่องก็ไม่สันโดษ
เอาแล้วมีตัวต่ออะไร
แต่ ก็ถ้าสันโดษในเรื่องที่เป็นอกุศลธรรมเนี่ยต้องสันโดษแต่ถ้าเป็นกุศลธรรมเนี่ยไม่ควรจะสันโดษควรจะปฏิบัติให้ต่อเนื่องครับ
ใช้ได้ใช้ได้ที่อธิบายไปแล้วนะ
ครับผม
คงได้ฟัง
ครับ
คือสันโดษเนี่ยต้องมีตัวต่อในวัตถุ
ครับ
คือพอในวัตถุ
ครับ
เราไม่ต้องพล่านหาไปวุ่นวายไปหมดนะบ้านเมือง
ครับ
แล้วก็ไปสู่การทุจริตด้วยนะ ถ้ามันหาไม่ได้โดยสุจริตมันก็หาทุจริต
ครับ
นี่คืออันหนึ่งสันโดษ แล้วก็ไอ้ไม่สันโดษเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้มากกว่าสันโดษอีก แต่พระไม่ค่อยได้พูดกันขออนุญาตไม่ใช่ไปโทษพระนะ คือคนไม่ค่อยได้พูดกันชาวพุทธอ่ะ
ครับ
แล้วเข้าใจผิดมาก ไม่สันโดษเนี่ยพระเจ้าตรัสเองว่าไม่สันโดษในความดีงามทั้งหลายในกุศลธรรมทั้งหลายไม่พอ มีพระองค์หนึ่งสำเร็จโสดาบันแล้วนะพระเจ้าเอ๊ะเรานี่ได้ความดีมาเยอะแล้วนะเราพอเถอะเราก็เสพสุขบ้างนะพระเจ้าท่านเล็งญาณรู้ในถึงตัวเลยนะเธอกำลังเป็นปนาทวิหารี เธอกำลังประมาท
ครับ
ทำต่อไปไม่งั้นไม่สำเร็จอรหันต์
ครับ
ทำไมท่านก็เลยได้อรหันต์เนี่ยพระเจ้ามาเตือนว่าไม่มีฮะใน พระเจ้าไม่เคยสอนให้ใครหยุดเรื่องความดี นะมีแต่กุศลธรรมนำเข้าไป แล้วมันจะไปถึง นิพพาน พานังปรมังสุขขังคนเข้าใจนิพพานผิดอีกนิพพานนี่เป็นความสุขที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรสุขเท่า แล้วก็อย่าไปนึกว่ามันดับศูนย์นะมันเป็น คนละเรื่องกันใช่ไหม อันนี้ มันต้องมานี่จะเอาเรื่องความขัดแย้งจะไปนอกเรื่องเอาเรื่องความขัดแย้งก่อนนะเดี๋ยว พอเราได้ ข้อนาถกสิบนี่ข้อสันโดษใช่ไหม เราก็เอาสันโดษมาใช้ในเรื่องนี้ด้วยในเรื่องขัดแย้งนี่แหละมันจะทำให้การขัดแย้งน้อยลง เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราเอา เขาเรียกว่า พอเพียงในเรื่องของวัตถุ นะที่มันขัดแย้งนี่ผลประโยชน์นะ มันจะเอาแต่ ผลประโยชน์เข้าตัวแต่เมื่อรู้ว่าสันโดษมันพอนะเขาก็เบาลงแต่สันโดษมันพอในความ มันพอแต่มีความสุขตามมาแต่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของสันโดษ เรียนธรรมะต้องรู้ความหมายรู้วัตถุประสงค์ความหมายแค่ พอเพียงหรือพอแล้ว พอแล้วก็สุขได้วัตถุมาแค่นี้พอสุขแล้วไอ้สุขนี่มันผลพลอยได้จากสันโดษใช่ไหม ถูกไหมแต่ไอ้ วัตถุประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยความหมายเสร็จอันนี้ความหมายวัตถุประสงค์คือเพื่อไป ประโยชน์คือเพื่อไปเอาเวลาแรงงานและความคิดเนี่ย ไปทำประโยชน์ให้กับ กุศลธรรมคือเอาความดีงามทั้งหลายเนี่ย เอาเวลาไปใช้เอาความคิดไปใช้เอาแรงงานไปใช้ในเรื่องกุศลธรรม จึงว่าสันโดษในวัตถุแต่ไม่สันโดษในกุศลธรรมเพื่ออะไรพระเจ้าบอกเพื่อสามตัวนี้คือเอาเวลาแรงงานความคิด ไปทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมเอาความดีเนี่ยไปทำกุศลให้กับตัวเราแล้วก็ได้กับส่วนรวมด้วยส่วนรวมกับตัวเนี่ยมันต้อง อิงอาศัยซึ่งกันและกันถ้าตัวเราดีสังคมมันก็ดีสังคมด้วยสังคมดีก็มาทำให้การพัฒนาของเราเนี่ย ดีตามเพราะว่าเราได้มีเวลาแรงงานคือไปทำความดีสิ่งแวดล้อมเราดีสังคมเราไม่มีอาชญากรรมสังคมเราสบายหรืออาชญากรรมน้อยเราไปที่ไหนเราก็ไปค้นคว้าได้อย่างเราจะไป ห้องสมุดก็ไปได้ไม่ใช่เดินเต็มถนนไปหมด บาง ทัศนียภาพที่ดีๆเงี้ยสังคมมันวุ่นวายเนี่ยมันจะไปดีไงถ้าสังคมดีมันก็ไปหาความรู้แต่พัฒนาตนเองพอพัฒนาตนเองเก่งก็มาพัฒนาสังคมสังคมยิ่งเจริญใหญ่เลย ใช่ไหม เนี่ย มันเกี่ยวพันกันหมด อันนี้ก็พูดนอกเรื่องไปอันนี้จะถามไอ้เกี่ยวอันนี้ใช่ไหมยังมีอริสัจสี่อีกนะไอ้ตัวนี้ โอ้โหนี่ตัวนี้แก้ปัญหาได้หมดทุกครบทุกอย่างเลย
ครับครับ
ใช่ไหม ทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ครับ
เนี่ยทีนี้มันยาวเอาไว้ว่ากันยาวนะเพราะต้องยกตัวอย่างเยอะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คือปัญหาเนี่ยมันมีอะไรเราหาสาเหตุที่มันขัดแย้งกันเนี่ยเพราะอะไร ผลประโยชน์แล้วก็ขัดแย้งเพราะอะไร
ครับ
คือคนไทยเนี่ย นี่ไม่ได้ว่านะขออภัยนะผมพูดในเรื่องทั่วๆไปนะ คนไทยเนี่ย เขาจะมีอยู่อันหนึ่ง เขาชอบลาภลอย ลาภลอยคอยลาภลอยอยู่นั่นไม่ได้ทำพระเจ้านี่ไม่มีหลักนะหลักของท่านคือหลักกรรมหลักการกระทำกรรมแปลว่าการกระทำ หลักธรรม หลักการกระทำหลักความเพียร นะ หลัก พึ่งตนเองอย่างงานการทำสิบเห็นไหม พวกนี้ หลักมาหลักที่สำคัญคืออะไรไม่ประมาทท่านย้ำแล้วย้ำอีกนะหลายแห่งใน ถ้าอ่านเจอนะเยอะ เอาแค่ ยกตัวอย่างเนี่ยที่ก่อนท่านจะ พูดง่ายว่า วาระสุดท้ายที่ท่านจะไปนิพพานนะ พระราชดำรัสสุดท้าย บอกว่าเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเธอหรือคนทั้งหลายนี่แหละ ต้องทำความดีด้วยความไม่ประมาทเถิด ใช่ไหม เนี่ยวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะแปลว่าอะไร วยธรรมาสังขาราแปลว่า วัยชรามันไปตามไอ้ความมันไปแล้วนะคนเรานี่มันเสื่อมนี่ผมก็80กว่าแล้วนะพอมาถึง ถ้าเรา มันไปใช่ไหมเธอทั้งหลายจงยังถึงความประมาทให้ถึงพร้อมจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมไม่ประมาท ไม่หมายคืออะไรฮะ คือหนึ่ง ไม่เร่งรัดขวนขวายไม่ทำอะไรอยู่ขี้เกียจอะนะ
ครับ
แล้วก็สองก็ไอ้พวกไม่ศึกษาเหตุปัจจัยว่าเหตุปัจจัยนี้มันมาจากอะไร นะ เฉยชานิ่งเฉยอะไรพวกนี้นี่คือประมาททั้งนั้น ใช่ไหม เนี่ย นี่ก็มีอยู่ในข้อหลักความไม่ประมาท
ครับ
นี่ก็พระเจ้าก็สอนทั้งนั้นแต่ของเรามันใช้ผิดไง เอาเมื่อกี้ว่าจะถามเรื่องใช้ผิดอะไร
ครับ ก็ ครับสำหรับหัวข้อประเด็นต่อไปครับ ทางผู้ที่นำหลักธรรมะไปใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องความขัดแย้งเนี่ย ได้ศึกษามาจากอาจารย์ต่างๆก็นำไปใช้แล้วไม่เกิดผล ทำให้เกิดความหมดกำลังใจว่าจะศึกษาได้ผลดีหรือไม่ จริงๆแล้วเนี่ย มันมีสาเหตุปัจจัยอย่างไรบ้างที่ทำให้ไปใช้แล้วทำไมถึงไม่เกิดผลตามที่เรียนมาและจะมีวิธีการแนะนำอย่างไรบ้างครับขอเรียนเชิญท่านพลตรีอำพร อธิบายครับผม
อ๋อการใช้ธรรมะนี่ที่เขาเรียนตัวเดียวเนี่ยผิด พัฒนาคนเนี่ยมันต้องเป็นระบบเป็นองค์รวม มันมีบูรณาการไอ้ใช้ตัวเดียวเนี่ยไม่ใช่รายการสินค้า เมตตาตัวเดียว เมตตาก็มีปัญญาเนี่ยมันใช้ผิดมาไง ก็เลยเข้าใจผิดพอเข้าใจผิดปฏิบัติก็ผิดใช่ไหม ปฏิบัติผิดมันก็พลาดทำให้วุ่นวายสับสนกันไปในบ้านเมืองใช่ไหม หนึ่งใช้ไม่ครบชุด ยกตัวอย่างพรหมวิหารสี่ ใช้เมตตากรุณานี่ท่านยกตัวอย่างบ่อยมากเมตตากรุณาเนี่ยใช้กันรู้หมดเลย มุทิตาอุเบกขานี่น้อยอุเบกขายังไม่รู้เรื่องเลย น้อยมากที่คนจะเข้าใจอันสุดท้ายเนี่ย นะแต่ผมเคยพูดตอนสมัยเป็นรองผู้การที่สงขลานี่นะ ท่าน ดร.สัญชัยท่านชอบมากไอ้เรื่องอุเบกขาเนี่ย นะทีนี้เอาย่อๆแล้วกันนะมันนี่ก็นี่เนี่ยนี่แก้ธรรมะแก้ความขัดแย้งเลยนะเนี่ยเพราะสังคมเนี่ยนะสมัยก่อนที่พระเจ้า ประสูติมาเนี่ยมันศาสนาพรหมศาสนาฮินดูกับพราหมณ์เนี่ย เขานับถือพรหมพระพรหม แต่พระพรหมในพุทธก็มีนะแต่พระพรหมของฮินดูนี่คือนับถือพระพรหมองค์เดียว คือเป็น ผู้สร้างโลก เขาเรียกว่าผู้สร้างโลกขึ้นมาถึงกัปนึงก็สร้างใหม่ว่าโลก เสียสลายลงไปเนี่ยสร้างใหม่ พระเจ้าบอกไม่ต้อง มนุษย์ทุกคนเนี่ยสร้างโลกได้ไม่ใช่ว่าผมหาสีเป็นธรรมะของผู้ใหญ่นะเป็นธรรมะของทุกคน เพราะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาถ้าสร้างทุกคนได้เนี่ยสังคมอยู่เป็นสุขเลยมีสามัคคีเลยไม่ขัดแย้งเลย นะ อันนี้ หนึ่งเมตตาสองกรุณาสามมุทิตาอุเบกขาเข้าใจความหมายยัง เข้าใจนะ เมตตาคืออะไรคือปรารถนาให้คนเป็นสุขใช่ไหม กรุณาคือ สงสารอยากให้คนพ้นทุกข์สามก็เขาได้ดีมีสุขเราก็ไป มุทิตาไปแสดงความดีด้วยไปจริงใจนะต้องแสดงความจริงใจด้วยสี่ก็อุเบกขาไอ้นี่ไอ้สถานการณ์อะไรสถานการณ์หนึ่งสถานการณ์ปกติ นี่วิธีแยกนะแยกความหมายสถานการณ์ปกติเราเมตตา เช่นอยู่บ้านข้างเคียงกันเราเอาแกงไปให้นะ หรือยังไงเราก็เมตตากันรักกันเพราะสถานการณ์ที่สองเขาเดือดร้อนตกต่ำเขาวุ่นวายเราเอาของไปช่วยหรือไม่เขาจมน้ำตกน้ำไฟไหม้เราเอาตัวเขาไปช่วยเลยโดดเราว่ายน้ำเป็นเนี่ยใช่ไหม สามอะไรอัตตจริยาเอ้ยไม่ใช่ สองเมื่อกี้กรุณาใช่ไหมสาม มุทิตาเขาได้ดีมีสุขขึ้นสูง ก็มีเมื่อกี้ตกต่ำใช่ไหมขึ้นสูงก็มีสามสถานการณ์หนึ่งสถานการณ์ปกติสองตกสอง ตกต่ำสามขึ้นสูงแล้วมีสถานการณ์อะไรอีก อันนี้มันเมตตากรุณามุทิตาแล้วอุเบกขาสถานการณ์อะไร
ตา
เนี่ยพระเจ้าท่านคิดลึกซึ้งมากนะ
ครับ
ของเราไม่คิดกันนึกว่าหมดแล้ว สถานการณ์อะไร ธรรมะไอ้พรหมวิหารสี่มันอยู่ในใจนะแต่แสดงออกไปที่คนอื่นเพราะนั้นต้องพุ่งไปที่คนอื่นว่าสถานการณ์เขาอยู่ในลักษณะยังไง เช่นเนี้ยเขาไม่รับผิดชอบละเมิดธรรม คือโลกเนี่ยมันซ้อนอยู่สองใบ โลกธรรมชาติกับโลกมนุษย์ โลกธรรมชาติกฎธรรมชาติ อันนี้คือความจริงที่มีอยู่ ไอ้โลกมนุษย์เนี่ยเราสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราไปละเมิดธรรมธรรมนี่คือบอกแล้วไงมันมีธรรมะที่เป็นความจริง กับธรรมะที่มนุษย์สร้างขึ้นถ้าธรรมะไม่สอดคล้องความจริงเมื่อไหร่ โอ้โหแย่เลย สังคมอยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่สอดคล้องความจริงมันไม่ได้ตรงความจริงผลประโยชน์มันก็วุ่นวายหมดเลยนะอันนี้ก็เลยต้องให้เข้าใจอันนี้ก่อนว่า มันมีกฎมนุษย์กฎธรรมชาติมันมีคู่เขาเรียกหลักการคู่ ทีนี้หลักการคู่ตัวควบก็มีอีก ตัวตามก็มีเป็นชุดก็มีอีกนี่คือธรรมะทั้งนั้น นะตัวตามก็เช่นเมื่อกี้เนี่ยสันโดษในอันนี้ตัวต่อก็คือ สันโดษแล้ววัตถุประสงค์อะไรต่อไปก็วัตถุประสงค์เพื่อที่ไปไม่สันโดษในกุศลธรรม ใช่ไหม นี่มันก็มีตัวมาหนุนอีกมันแล้วแต่เราจะมองคือต้องเชื่อมโยงหมดธรรมะถ้าเป็นเรียนตัวเดียวนี่แย่เลย ใช่ไหม ไอ้เมื่อกี้ยังไม่จบใช่ไหมเหลืออะไรอุเบกขาใช่ไหมอุเบกขานี่คือตัวที่ ถ้าใครเป็นละเมิดธรรม เราจะเอาแต่ความรู้สึกกับความรู้มาประกอบกันถึงจะครบ ถ้าเอาความรู้ ก็คืออุเบกขามาตัวฉันทะมาแต่ตัวความรู้แต่ไอตัว ความรู้สึกนี่มันมาสามตัวเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาที่คนต่อคนมีความรู้สึกกันถ้าเราแต่รู้สึกอย่างเดียวนะมันก็เกิด ปัญหาคือกลายเป็นว่าอุปถัมภ์ระบบอุปถัมภ์เกิดเพราะอะไรเพราะเราคอยช่วยกันช่วยเหลือกันโดยที่ไม่ดูธรรมะ แต่ว่าอย่าลืมนะต้องเปรียบเทียบ เราก็ต้องมีทั้งสี่ครบแต่ถ้าคุณใช้แต่ไอ้อย่างนี้นะอย่างอเมริกาก็ใช้แต่ดูออฟรอ ตัวใครตัวมันช่างมันเองทำไม่ผิดเองทำผิดค่าเล่นงานเองแต่ไอ้เรื่องความรู้สึกนี่เขาไม่ใช้เท่าไหร่เขาตัวใครตัวมันเพราะฉะนั้น สังคมก็แห้งเหี่ยวสังคมเขาก็ไม่สดชื่นไม่ชุ่มฉ่ำก็ฆ่าตนตายอะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเห็นไหม แต่สังคมไทยเรานี่ใช้แต่ไอ้สองตัวเมตตากรุณาแต่ขาดมุทิตาก็มีน้อย สามตัวก็ได้ใช้สามตัวไอ้เบขานี่ เราใช้น้อย หรือบางคนไม่รู้ไม่ใช้เลย ไอ้เบขานี่ต้องว่าไปตามความจริงความถูกต้องความดีงาม อะไรชอบทำอะไรไม่ชอบทำอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเป็นคุณเป็นโทษ นี่ต้องดูต้องมีปัญญาละไม่งั้นปัญญาไม่เกิดใช่ไหมเนี่ยคืออันนี้ เห็นอาจารย์ดู เวลาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เวลาแล้วใช่ไหมดูเวลา
ครับ
นี่มันจะเที่ยงพอดี
ครับ
ก็หมดเวลาแล้วเอาจะมีอะไรอีกไหม
ครับครับ
อ้าว
ครับ ครับสำหรับโอกาสนี้ก็ถึงเวลา พอสมควรแล้วครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจตรีอำพรไพลีนะครับที่ให้ความรู้เรื่องธรรมะกับท่านผู้ชมผู้ฟังนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับรายการธรรมะก็จะพบท่านอีกครั้งในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ